อย่าเอาแต่ผัดวันประกันพรุ่ง หรือก็คือรีบลงมือทำให้เสร็จดีกว่า ฮ่อ การฝึกหอกน่าเบื่อจังเลย ขอเล่นกับเย่กุยสักพักหนึ่งแล้วกันนะ พักผ่อนอีกนิดจะฝึกต่อแน่นอน หนูเติบโตในภูเขา ทางคุณป้าวังวน คุณลุงบงการ ในหลิงเย่มีเซียนอยู่เยอะมาก หนูได้พบเจอท่านเซียนหลายท่านเลย ถ้าออกไปข้างนอกแล้วมีเรื่องอะไร เรียกหาหนูได้เลยนะคะ ฮะ ยะ ฮะ เย่กุย ลุยเลย <laughs> เอาล่ะ วิ่ง ทำไมผู้คนถึงต้องการแสวงหาเส้นทางเซียนกันนะแปลกจัง เซียนก็มีอยู่ทุกที่ไม่ใช่หรอ?